สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้สิมาอัปเดตลำไยครับ ว่าลำไยหลังใส่ปุ๋ย 16-88 แล้ว ช่วงแรกแล้ว ฉีดฮอร์โมนมาแล้วก็ฝนตกสม่ำเสมอว่าช่วงนี้ลำไยเป็นจั่งใด ปีนี้ลำไยก็บ่ดกเต็มที่ปานใดพี่น้อง อากาศแปรปรวน แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ครับ มาเบิ่งหน่วยพี่น้อง นี่ครับ ช่อนี่ก็จะเป็นกิโลเลยพี่น้อง ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ครับ เม็ดเนี่ย ตอนนี้เม็ด มันต้องเบิ่งเม็ดก็เม็ด หันเม็ดเริ่มเม็ดดำก็ต้อง โอ้ เม็ดเริ่มดำแล้วครับ เม็ดเริ่มดำเขาต้องการปุ๋ย มันจะมี เรียกว่าปุ๋ยโพแทสเซียมสูงพี่น้อง เม็ดเริ่มดำแล้วก็ตัดนี่ครับ ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็สิมาตัดหญ้าใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูงพี่น้อง 0060 ก็ได้ครับ 0060 มันสิสร้างเนื้อ เขาสิสร้างเนื้อ ตอนนี้มันหันลำไยเริ่มเม็ดดำนี่ก็คือเขาเริ่มสร้างเนื้อแล้วพี่น้อง เขาเริ่มสร้างเนื้อแล้ว ช่วงหันเม็ดขาวก็ใส่ปุ๋ยก็บ่ปานใด แต่ว่าจะเม็ดดำถือว่าเริ่มใส่ปุ๋ยครับ อีกเดือนครึ่งครับ จะได้เก็บแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณมิถุนากรกฎา ประมาณวันที่ 10 กรกฎาจะเริ่มเก็บขายแล้วพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่าดก ดกดี แต่ว่าบ่ดกคักพี่น้อง พอไปพอมาอยู่ นี่ครับ ตอนนี้ปล่อยให้หญ้ารกแล้ว หญ้าถืกเขาถืกปุ๋ย 16-88 พี่น้อง ก็เลย จากนี้ไปก็ต่อไปก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิตัดหญ้าแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูง 13 13 21 นี่ก็ได้ครับ อยากให้ดีก็ซื้อ 0060 มาผสมกัน เพิ่มความเข้มข้นพี่น้อง นี่ครับ ฝนตกสม่ำเสมอพี่น้อง หน่วยเขากำลัง ปีนี้หน่วยเขียวดีพี่น้องครับ หลังฝนตกก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดพี่น้อง 10 20 30 กับยาฆ่าราหน่อย คาร์เบนดาซิมนี่ พอเม็ดดำแล้วก็อีกประมาณเดือนครึ่งก็สิเก็บขายพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่าดก ดกดีครับ พามาชมสวนลำไยครับ สวนลำไยของช่องเกษตรหมูพอเพียงครับ อยู่นี่มันมีประมาณ 200 ครับ ปลูกในก็มี ปลูกไปเรื่อยครับ พอเฮ็ดลำไยเฮ็ดยากหน่อยหนึ่งคือ เขาโตช้า ต้องใส่ใจจักหน่อย นี่ครับ ต้นน้อยก็มีพี่น้อง ต้นน้อยก็มี เขาสลับกันครับ นี่ก็ดกอยู่ครับ แต่บ่ดกคักปานใด เพราะว่าเฮา ส่วนเฮาแต่งกิ่งคักหลายก็บ่ดี นี่ครับ หน่วยเขากำลังหน่วยเขียว หน่วยเขียวดีพี่น้อง นี่ครับ หน่วยส่ำนิ้วมือเขาแล้ว ก็อีกเดือนครึ่งครับ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมน บักเขียบนี่ บักเขียบตัดแต่งกิ่งเลยพี่น้องนี่ แต่งกิ่งเพื่อเดือนตุลาจะได้กินหน่วย นี่ครับ ลำไย พันธุ์อีดอพี่น้อง อีดอ นี่ครับ นี่ครับ ก็ดกพอประมาณ บ่ดกคัก ก็หน่วยเขาจับห่างจักหน่อย อากาศมันแปรปรวนก็หน่วยจับห่างก็ดีครับ ยังบ่เปลืองปุ๋ยเฮา ปุ๋ยก็แพงซะ เฮาก็ให้น้ำให้ฮอร์โมนก็หน่วยตึงคือเก่าเลยพี่น้อง ตามมาครับ มีต้นน้อยต้นใหญ่ครับ อันนี้ก็ดก ดกพอประมาณครับ บ่ดกคัก นี่ครับ หน่วยเขา ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยเลยพี่น้อง นะครับ หน่วยจับห่างพอดี จับห่างพองามพี่น้อง จากนี้ไปมันจะต้องการใช้ ต้องการปุ๋ยตัวท้ายสูง ใส่ปุ๋ยตัวท้ายสูง ต้นดกก็ดกคักครับนะครับ ตอนนี้เขากำลังสร้างเนื้อพี่น้อง ช่วงนี้ขาดน้ำบ่ได้เด้อครับ ขาดน้ำหน่วยเขาสิแค่แก่นเนื้อสิบ่ขึ้นนะครับ อย่าน้ำอย่าขาดครับ หด 3 มื้อทีหนึ่ง 4 มื้อทีหนึ่งครับ นี่ครับ แต่ว่าฝนตกนี่ โอ้ ถือว่าซอยดี ดีแฮงครับ เอาหาแต่ปุ๋ยมาใส่ฮะ ฝนตกแทบซุมื้อครับอยู่นี่ อยู่สารคามฝนตกแทบซุมื้อ หน่วยเขากำลัง ยิ่งตกดี อัดปุ๋ยเข้าไปแฮงตึงเร็วครับพี่น้อง อันนี้เป็นรุ่นถัดมาอีกนะ นี่ครับ ถือว่าหน่วยสวยอยู่ครับ หน่วยดกดี ลำไย อันนี้ก็เม็ดขาวอยู่พี่น้อง ลำไยมันมีสองรุ่น ต่อก้นกันพี่น้องพวกนี้ อันนี้เม็ดขาว ก็สิใส่ปุ๋ยตามหลังกันไปเลยแหละครับ นี่ครับ ลำไยออกดอกบ่ค่อยพร้อมกัน ต่อก้นกันก็เลยใส่ปุ๋ยเร่งเลยครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ จากนี้ไปก็บ่มีหยังหลายครับ หันลำไยเม็ดดำแล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอ ให้ปุ๋ยสร้างเนื้อที่มีโพแทสเซียมสูงก็ 0060 หรือ 13 13 21 เด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำอย่าขาด ปุ๋ยเกล็ดก็ 10 20 30 บำรุงเขาในโต ขาดแคลเซียมโบรอนบ่ได้ นี่ครับ ให้น้ำสม่ำเสมอ อย่าให้ขาด หน่วยเขาสิแตก เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ เล็กๆน้อยๆจากช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีครับ